And drift away.
สวัสดีครับผม Mean Hero นะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาทำการสอนสร้างบ้านนะครับ บ้านที่สวยงามนั่นเอง อย่างที่ผมเคยบอกใน part ที่แล้ว สิ่งที่คุณต้องมีคือไม้นะครับ คุณจะสีอะไรก็ได้ ผมขอสองสีเลย ไปดูของอุปกรณ์กันนะครับ ของก็จะมีประมาณนี้นะครับ ผมจะหาที่สร้างก่อน อันนั้นก็คืออันที่ทำเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ เอาไป เรามาเริ่มสร้างกันเลยดีกว่านะครับ อ๋อ ผมลืมบันไดนี่เอง ก็ว่าอะไรมันหายไป บันไดผมขอเป็นสีนี้แล้วกันนะฮะ พื้นไม้ อันนี้ก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะ คือเป็นหน้าตานะ ใส่กระจกไปด้วย คือกระจกนี้ผมต้องหาเอาเองนะ ต้องเสกเอามา เพราะว่าผมหามันไม่เจอนะ ใช้ประตูรั้วเอาไว้เปิดนะ เอาไว้แค่นี้ก่อน โอเคฮะ อันนี้ก็คือหน้าตาพื้นฐานนะ ผมลืมไปว่าต้องเว้นที่เอาไว้ด้วยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ผมก็ลืม แต่ผมจะใช้สีขาวนะ สีมันสวยดี ไอ้บล็อกขาวๆเนี่ย หาได้จากไอ้ต้นนี้ ไม้บรัช ส่วนเรื่องรายละเอียดข้างใน จะเปิดประตูทำไม รายละเอียดความข้างในนะฮะ จะเป็นประมาณนี้นะ ใช่ ถ้าคุณจะสร้างห้องครัว ผมสอนสร้างให้เลยดีกว่า ห้องครัวนั้นสอนไม่ยากนะฮะ ทำไม่ยากเลยนะครับ สุดแสนจะง่ายก็ว่าได้เลยนะครับ แต่เราต้องปูพื้นให้เสร็จก่อน นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น พื้นที่ผมเอาไว้นะ ผมจะไว้แค่4อัน แล้วก็ทางเดินครัว ผมจะทำเป็น บล็อกนี้นะ แค่นี้ก็ เสร็จการพื้นปู ส่วนห้องผมก็จะไว้ประมาณนี้นะ ห้องของผมนั้นก็จะเป็น2ประตูเช่นกัน แต่ห้องกลาง จะต้องเป็นสีอะไร เรื่องง่ายๆครับ ก็สีเดิมสิครับ แต่ว่าห้องกลางผมจะขอเป็นสีนี้ไปเลย มันก็ถูก ด้านนี้นะครับ เราจะเอาไว้แค่ด้านเดียวนะครับ เราจะทำเป็นทางเดินครัวนะฮะ 3ห้องนี้เป็นห้องนอนแล้วกัน รูช่องแคบนี่เอาไว้เป็น ที่ระลึก คุณจะเห็นว่า ถ้าคุณ ปิดบ้านตรงนี้เป็นกำแพงนะฮะ คุณจะเหลือ2อันนี้ไว้เป็นห้องทางเดิน พอมันเหลือทางเดินนะฮะ ให้คุณปิดได้เลยตรงนี้ พอคุณปิดเสร็จปุ๊บ แป๊บนะครับ แล้วก็ตีอีกข้างหนึ่งตามผมเลยนะครับ ทีนี้คุณจะเห็นว่า เมื่อคุณสร้างตรงนี้เสร็จแล้ว คุณก็ต้อง มาปิดตรงนี้นะ แล้วเรื่องห้องผมจะให้พวกคุณทำเอง แต่ผมแนะนำว่าให้เอาห้องนี้เป็นห้องครัวนะครับ แล้วก็เรื่องหลังคา เดี๋ยวผมจะทำให้ดู เรื่องหลังคาก็ประมาณนี้นะฮะ ให้เว้นออกมา1อัน แล้วก็ใส่อันนี้1อัน แล้วคุณก็ ทำลายตามผมก็ได้ ใส่ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเต็มนะฮะ แบบนี้นะฮะ แต่ว่าอันนี้ถ้าจะใส่เป็นสี คุณต้องใส่เป็นบล็อกเลยนะฮะ เพราะมันไม่มีการวางนะฮะ ประมาณนี้นะครับ แล้วที่เหลือ คุณก็ไปทำเอาเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้ให้คุณเติมรั้วไปนะครับ และก็ตอนนี้ monster เข้าบ้านผม นะครับ ให้คุณเติมรั้วจนหมดแบบนี้นะครับ นี่เป็นไงครับ ก็ ถึงมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่มันสามารถป้องกันได้อย่างดีนะครับ ผมจะพาเที่ยวแล้วกัน ตรงนี้ อย่าลืมว่าต้องเป็นห้องครัว 3 ห้องนี้เป็นห้องนอน นะครับ ตรงนี้มันก็เหลือนะครับ ถ้ามันเหลือคุณจะเอาเป็นห้องอะไรก็ได้แล้วกัน คือสรุป เป็นบ้านของคุณนะฮะ ก็เป็นบ้านอีกสไตล์หนึ่ง เรื่องของใช้ คุณก็ต้องมีทั้งหีบนะฮะ และผมแนะนำว่า อย่าเอาหีบนะฮะ มาตั้งไว้แบบกลางๆนะฮะ ให้ตั้งไว้ที่มุมๆ เดี๋ยวมันจะเกะกะเอานะฮะ แบบนี้ นะฮะ แล้วก็ เตาเผาแบบนี้ แล้วก็โต๊ะคราฟแบบนี้ แล้วก็เตียงนอนเคลียร์เอาเองนะครับ ก็ไม่รู้จะหยิบมาทำไม นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ วันนี้ก็สนุกกันมากเลยนะครับ สนุกกับการสร้างบ้านนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ และอย่าลืมไปปักเทียนเอาเองนะครับ หรือปักไฟเอาเองนะฮะ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย